น่ากินไหมจ๊ะ เอาข้างหน้าเฮาพร้อมเด้อจ้าภูเขาสวยๆจังซี่เลยจ้า สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพ้อกันกับมิวอีกคือเก่านะจ้า มื้อนี้มิวกับอยู่ปลายแหลมนะจ้าสิพาทุกคนมาซื้อไก่วันนี้อากาศดีดีๆจ้าอยู่บ้านมิวกับฝนตกนะจ้ามาฮอดปลายแหลมแล้วก็ มีแดดจักหน่อยอยู่จ้ากับบ่มีฝนเนาะจ้าเนาะเดี๋ยวมิวก็สิพาทุกคนนะจ้าไปซื้อไก่ไป แกงใส่หน่อไม้ส้มมื้อแลงนะจ้าอากาศดีดีจ้ามื้อนี้เดี๋ยวมิวสิถ่าย บรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งนะจ้าเด้อ มาอีกแล้วจ้ามื้อนี้บรรยากาศดีดีจ้าเกาะสมุยทุกวันก็สวยเหมือนเดิมนะคะบ่ว่าสิฝนตกหรือว่าสิแดดออกกะบรรยากาศก็จะสวยงามแบบนี้จ้า ตอนนี้ที่มิวอยู่ก็คือหาดบางรักนะคะ ทุกคนบางรักกับปลายแหลมก็สิติดกันเนาะจ้าที่เฮาเหลียวเห็นก็สิเป็นปลายแหลม แล้วเฮาก็สิแนมเห็นวิวของเกาะพะงันข้างหน้าแบบนี้จ้า บรรยากาศอยู่นี่ก็สวยงามนะคะทุกคน มื้อนี้เดี๋ยวเฮาก็สิพากันแวะไป วัดก่อนนะจ้ามิวสิพาทุกคนไปวัดก่อนแล้วก็ให้อาหารปลาขากลับเฮาก็จังแวะตลาดซื้อของกลับบ้านกันนะคะ ยังไงก็ไปดูด้วยกันจ้า เครื่องจำหน่ายอาหารปลานะจ้า ใช่ สิบบาท <laughs> ก็จะให้อาหาร นกอาหารปลาจ้า แล้วก็ใส่อันนี้หรือเปล่า หรือว่าจะใส่ตะกร้าก็ได้ไหม ใส่ตะกร้ามันจะได้สวยๆ นี่นะจ๊ะบรรยากาศ วัดวันนี้ก็ รู้สึกว่าจะเงียบเหงาเพราะว่า เข้าช่วงโลแล้วเด้อจ้านักท่องเที่ยวก็สิบ่มีเด้อจ้าเด้อ นักท่องเที่ยวก็สิบ่หลายไหนอาหารปลามาดูสิจ๊ะ อาหารปลานี่จ้ะเป็นคอกเก็ต เป็นอาหารปลาไปฮะ อาหารปลาอาหารนกนี่นะจ้าวิวสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะ อันนี้มิวก็เคยพามาแล้วเด้อจ้าหมองนี้ถ้าทุกคน เบิ่งคลิปเก่าๆมิวก็เคยพามาแล้วเด้อจ้าเด้อ นี่เฮาก็จะมาให้ ห้ามให้อาหารนก ห้ามให้อาหารนกว่าซั่น ปลา ปลาดุกยักษ์ ตัวเบ้อเร่อเลยนะ
Allez.
โอ้
Oh, you see the size?
yes ตัวใหญ่นะ
Ado.
<laughs>
Well, only go swim with this.
เธอกลัวเหรอ ซิลินบอกว่าสิบ่ว่ายน้ำกับปลาจังซี่เด้อจ้าเพราะว่าเป็นตาย้านว่าซั่นจ้ะมันตัวใหญ่
La carpe?
ใช่ปลาดุกปลาคัดปลาดุกนะคะบรรยากาศบริเวณนี้ก็น้ำมันดำนะจ๊ะเพราะว่าคนให้อาหารปลาหลายจ้าอยู่นี่บรรยากาศรอบๆก็จะมีภูเขาข้างหน้าเฮาพร้อมเด้อจ้าภูเขาสวยๆจังซี่เลยจ้ามาแล้วนกนะคะนกมาแล้วค่ะบรรยากาศรอบๆก็สวยมากเลยนะจ๊ะแต่ว่าเขาบอกว่าห้ามไม่ให้ขนมปังห้ามให้ขนมปังปลานะจ๊ะแล้วก็ฟังนี่บอกว่าห้ามให้อาหารนกนะจ้านี่บรรยากาศสวยๆรอบๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินไปฝั่งโน้นกันนะคะจ้าทุกคนอันนี้ก็เอิ่นว่าวัดปลายแหลมนะคะวัดปลายแหลมกับตลาดที่พวกมิวสิมาเนี่ยล่ะก็บ่ได้ไกลกันเลยจ้าขับรถมาประมาณสองนาทีห้านาทีประมาณนี้ละจ้าก็ถึงนะคะสำหรับวัดปลายแหลมเนี่ยก็อยู่ที่เอ่ออำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนาะจ้ะเนาะมิวก็อยู่เกาะสมุยเด้อจ้าถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนใดที่เพิ่งจะเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักเนาะจ้ะเนาะมิวก็อยู่ที่เกาะสมุยเด้อจ้าเด้อวัดนี้เขาก็จะเอิ้นว่าวัดปลายแหลมนะคะทุกคนวัดปลายแหลมก็อยู่เอ่อแถวแถวเชียงม่อนพี่ละจ้าถ้าผู้ใดมาเกาะสมุยก็แวะลองแวะมาเที่ยวดูนะคะมื้อนี้มิวก็สิเอาอาหารมาให้น้องปลาเนาะจ้าเพราะว่าซิลินก็อยากเบิ่งเต่าเบิ่งปลาจ้า
ตรงนี้เราก็มา last time you remember? มาดูตรงนี้สิจ้าว่า น้องเต่าเยอะๆไหมตรงนี้
มิวกับซิลินก็พากันตามล่าหาเต่านะคะทุกคนหาปานใดก็บ่เจอมื้อนี้รู้สึกว่าเต่ากับปลาเป็นสีเงียบๆจ้ามาครั้งที่แล้วนั่นแตกพึมๆอยู่จ้ามามื้อนี้คือบ่เห็นเต่าเนาะมื้อนี้พากันไป สามสี่ ท่าแล้วก็บ่เห็นจ้าซิลินก็อยากสิมาหาเต่าเนาะจ้า
ที่ไหนเต่าเรียกเต่ามาสิจ๊ะ ก็ให้อาหารเดี๋ยวมันก็มาคนเดียวเอง มีหลายป่าอยู่นี่จ้ะ ป่ามันก็สิอังกันอยู่ดอกเนาะ เราเดินมาจากฝั่งโน้นกันนะจ๊ะ เรียกเต่ามาสิ ว่าสิพากันมาเบิ่งเต่าจ้ะ คือบ่เห็นอีหยังเลยมื้อนี้ ตลาดก็บ่ได้ไกลจากหม้องวัดเป็นเท่าใดเนาะจ้ะเนาะ เราก็ขับรถแป๊บเดียวก็ถึงจ้า ประมาณ สองนาทีก็ถึงแล้วนะคะ บรรยากาศดีดีจ้ะ
มาค่ะทุกคนออกจากวัดมาแล้วเราก็สิแวบมาตลาดสดนะคะ อันนี้ก็ตลาดสดปลายแหลมก็สิมีซุมื้อเด้อจ้า มีทุกวันเลยนะคะ ช่วงเย็นๆเนาะจ้ะเนาะ บางที่ฝั่งตรงข้ามก็สิมีแบบว่าเป็นตลาดนัดเนาะจ้า แบบว่าทุกอาทิตย์หนึ่งก็สองถึงสามมื้อหรือเปล่า มิวก็บ่แน่ใจเนาะจ้า แต่ว่าตลาดสดที่นี่เนาะจ้า เพิ่นก็สิเปิดทุกวันช่วงเย็นๆนะคะทุกคน ก็สิมีพวกอาหารสด อาหารแห้ง อาหารทะเลนะจ๊ะ มีผักพร้อมจ้า มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อาหารอีสานบ้านเราก็มีเด้อจ้า อ่า พวกไก่จั่งซี้ก็หาได้ง่ายๆเลยจ้า อยู่นี่ ตามที่ เออ มิวต้องการเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวมิวก็สิแวบไปร้านขายผักของพี่คนนี้ก่อนจ้า มิวมายามใดก็สิต้องแวะเลาเนาะจ้า จะมาซื้อมันฝรั่งนะคะ กับบักนาวจ้า อยู่บ้านมันหมดแล้ว ก็เดี๋ยวซื้อไปไว้พร้อมจ้า
เดี๋ยวเราจะเอามันฝรั่งไปด้วยนะคะ โอ้ no ไม่ได้หน่อไม้เลย ได้แล้วนะคะ
สรุปนะคะทุกคน บ่ได้ไก่บ้านจ้า ถามพี่สาวคนที่ขายเนาะจ้า เพิ่นบอกว่ามันจะเป็นไก่เหนียวหรือว่าไก่ไข่นี่ล่ะจ้า มิวก็บ่รู้จักคือกัน เลาว่ามันสิเป็นเหนียวๆว่าซั้น เราต้องแบบว่าต้มโดนโดนเด้อว่าซั้น มิวก็บ่รู้เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปลองเบิ่งจ้า แล้วพี่เพิ่นก็สับให้มิวเนาะจ้า มิวบอกว่า เอ่อ เอาครึ่งหนึ่งจ้า มันก็จะขายเป็นครึ่งนะคะ ครึ่งตัวอย่างนี้ก็มีจ้า เพิ่นก็สิสับให้เราเรียบร้อยเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคน ก็ได้มาเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเรากลับไปเฮ็ดกับข้าวกันเลยค่ะ
มาจ้า ได้เวลาเข้าครัวกันแล้วนะจ๊ะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ดแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเด้อจ้า หรือว่าแกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนั่นเองนะคะ มิวก็ได้ไก่นะจ้า มันที่นี่มันไม่มีไก่บ้านนะคะ ทุกคนก็จะได้ใส่เป็นไก่เหนียวหรือว่าไก่ไข่นั่นนะจ้า มื้อนี้มิวก็ได้ไก่จ้า ไก่ไปซื้ออยู่ตลาดมานะจ้า ได้ไก่แล้วก็หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองแล้วก็ จ้ามิ้วโขลกตะไคร้นะจ๊ะตะไคร้กับพริกใส่นำกันนะจ๊ะเนาะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือใบแมงลักสวยๆแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็จะใส่ไก่ลงไปก่อนนะจ๊ะเนาะ นี่ก็ที่เราโขลกไว้นะจ๊ะตะไคร้กับพริกนะจ๊ะใส่ลงไปเลย หน่อไม้ดองนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ ผงนัวนะจ๊ะผงวิเศษใส่ลงไป สูตรนี้สิบ่ใส่ปลาร้าเด้อจ้ะเพราะว่า มิ้วสิให้มันได้กิน หน่อไม้ดองนะจ๊ะเนาะก็สิใส่น้ำปลาลงไปนะจ๊ะ บาง จังหวัดนะจ๊ะ บางพื้นที่เพิ่นก็ใส่ ปลาร้านะจ๊ะเนาะแต่ว่าสูตรของมิวก็สิบ่ใส่นะจ๊ะเนาะ เราก็จะคั่วไปให้น้ำมันแห้งนะจ๊ะไม่ให้สิบ่คาว คั่วไก่กับหน่อไม้ส้มใส่กันเลยจ้า เดี๋ยวเราจะเอาใบแมงลักใส่เลยนะจ๊ะนะ น่ากินไหมจ๊ะ โอ้ แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ดองนะจ๊ะ มาจ้า ได้แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะนี่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มจ้ากับข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อจ้าเด้อ ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆใหม่ๆเลยจ้า กับแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มนะจ้าเด้อ ขออภัยใน เสียงที่รบกวนนะจ๊ะ โอ้ยฮ้อน มาจ้ามาของมิวก็สิกินก่อนซิดินนะจ้าเพราะว่าซิดินบ่ทันได้หิวเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวซดน้ำก่อนนะคะ อืม มาจ้าแซ่บๆด้วยกัน ไก่ไข่ด้วยจ้าหรือว่าไก่เหนียวนั่นเอง มันก็สิหยาบจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ อืม มิวไปนำหาไก่บ้านบ่มีจักหม้องเลยจ้ามื้อนี้ รู้สึกว่าร้านไก่ที่มิวไปซื้อ เทื่อที่แล้วเนาะจ้ะเป็นซื้อหว่างเดือนที่แล้วเนาะจ้ะเพิ่นปิดร้านเนาะบัดทีนี้ก็เลย ได้ไก่เหนียวมาแทนน่ะจ้ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปกันแล้วนะคะ มิวก็ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปกินข้าวก่อนจ้า ก็ขอฝากทุกคนช่วยกดติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้มิวด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยเด้อจ้าเด้อมิวก็สิเอาไปปรับปรุงจ้าทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องมีการแก้ไขและพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแม่นบ่จ้าสำหรับคลิปนี้มิวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้น้ำก็ สิลดเนาะจ้ะเนาะน้ำมันลด ทุกท่าเลยนะจ๊ะเนาะโอ้ ย่างไปได้ไกลได้จ้ะทุกคนจ๋าพูนย่างไปได้ฮอดหม้อง